ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคน มากินด้วยกันค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะกับช่องสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สาวบ้านป่า พามากินนะคะพี่น้องค่ะ ปลาส้ม ปลานิลส้มจากพี่น้องขา ปลานิล แล้วก็ตำกะปิ น้ำพริกกะปิ นะคะ ผักก็มีสะเดานะคะพี่น้อง สะเดาแล้วก็ อะไรนะเนี่ย <laughs> มะเขือยาวชุบไข่นะคะพี่น้องขามาเด้อค่ะพี่น้องมากินด้วยกันจ้าพี่น้องขาแซ่บๆด้วยกันอีกแล้วจ้าพี่น้องขา อาหารแบบนี้ของโปรดเลย สะเดาพี่น้อง สะเดา นี่ค่ะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวด้วยกันจ้าพี่น้องจ้า ข้าวสวยๆร้อนๆ น้ำพริก กะปิ อร่อย ซอยมือจ้าพี่น้องมาเลยค่ะ ปลาส้ม พริก สะเดา ไม่พูดค่ะเดี๋ยวไม่ดัง <laughs> ไม่ต้องการดังหรอกค่ะพี่น้อง ก็กินมีเพื่อนกินข้าว มีเพื่อนคุยกัน เลิศมากแค่นี้แหละเลิศ ดูสิพี่น้อง ปลาเนื้อปลา ดูสิ แซ่บ อากาศก็เย็นนะคะพี่น้อง สะเดากะปิ หิวข้าว โอ้ แซ่บ น้ำพริกกะปิ อร่อยมากเลยอะ น้อง พริกสวนน่ะ ตำ อร่อย คำโตๆ ถั่วปี กินเม็ดมัน พอดีเลยอ่ะ อร่อย ตอนย่ายังไม่เข้าไปตอบคอมเมนต์เลยพี่น้อง มันเข้าไม่ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบคอมเมนต์วันนี้ อืม อืม อืมอืม เลิศ อืม มันร้อน เหงื่อแตกชอบเหงื่อแตก บนใบหน้า พี่น้องตอนย่าเนี่ย คัน ความหิวอะ โอเคจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะแซ่บแป๊ะด้วยกันทุกวันอย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะมีอะไรก็นั่งกินกันไปนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ